สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่องแสงตะวันแดงถนอมและช่องแสงตะวันมิสิโกครับ วันนี้ เรามาเจอกล้วยฮะที่ ออกลูกกลางลำต้นนะครับ นะ กล้วย แล้วก็ อยู่ตรงนี้เองนะหลังศาลพระพรหม หลังศาลพระพรหมหมู่บ้านบัวทองธานีนะครับ นะถ้า มองไปฝั่งนู้นนะครับ มองไปฝั่งนู่นครับร้านผมจะเห็นเป็นสีส้มๆนะนู่นนะ ร้านผมจะอยู่อีกตรงข้ามอ่าอยู่อีก อยู่ฝั่งนึงนะคือร้านร้านแสงตะวันเมี่ยงปลาเผา ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อ่าฝั่งเนี่ยข้างศาลพระพรหมนี่แหละแต่อยู่ฝั่งไปทางนู้น นะนี่ศาลพระพรหมนะครับ อ่าศาลพระพรหม แล้วก็ศาลปู่ย่าก็ อยู่ข้างๆศาลพระพรหมหมู่บ้านบัวทองธานีครับ และก็มีกล้วยเนี่ยฮะกล้วยหลังศาลนะครับ แตก แตกลูกออกกลางต้นเนี่ยกลางลำต้น นะฮะกลางลำต้น แล้วก็ มีลูกอยู่ กี่ลูก <laughs> เข้าไปนับไม่ได้ มีลูกอยู่ เป็นมี มีลูกกล้วยอยู่สองสองฝั่งฮะนะฮะ
สองหวี
เออสองหวี แดงเข้าไปนับดูดิ กี่ลูก เดี๋ยวงวดหน้าจะได้แทงหวยกัน งวดนี้เห็นช้ากันฮะ
ช้าช้า
หวยออกเพิ่งมาเห็น ฮะ แต่ทะเบียนรถของเจ้าของกล้วย ออกตรงๆเลยครับ สองเก้า อ่าเก้าสองเก้าฮะ อ่า หวยออกแล้วเพิ่งมาเจอ
อ่าแล้วก็อีกหวีหนึ่งนี่
มีกี่ลูกนะ
หกแต่มันมีรุ่นรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้มีนิ้วด้วย
แล้วอ๋อเป็นเป็น
เป็นนิ้ว
อ๋อ ออกเป็นนิ้วเออเหมือนมือคนเลยนะฮะเหมือนมือเหมือนมือคนน่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆนะ
ออกเป็นนิ้ว
นี่ฮะไอ้โทษทีเหยียบ นี่ครับถ่ายให้ดูเห็นใกล้ๆเลย นี่ฮะตรงนี้เหมือนนิ้วคนเลย <laughs> มีนิ้ว เนี่ยฮะ นี่ เนี่ยตรงนี้ออกมาเหมือนนิ้วคนเลย อ่านะครับ แต่เนี่ยตรงเนี้ย อ่าไปตีหวยเอาเองนะนะครับ <laughs> เดี๋ยวงวดหน้าก็คงจะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ อ่าเราถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดู แต่งวดที่แล้วเนี่ยงวดที่เมื่อวานที่ออกเนี่ย เก้าสองครับทะเบียนรถพี่สอแดทอสอทอแดงกาญจนาฮะ สองเก้าสองเอ้ยเก้าสองเก้า เนี่ยออกออกตรงๆเลยนะ แต่งวดนี้จะมาอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยถ่ายมาให้ดูอยู่หลังศาลพระพรหมหมู่บ้านบัวทองธานีนะครับ ใครที่จะ มาขอเลขเด็ดก็มากันได้นะครับ เนี่ย นี่ครับอยู่หลังศาลครับ หลังศาลพระพรหมหมู่บ้านบัวทองธานีนะมีกล้วย แตก แตกออก กลางลำต้นฮะนี่ฮะ ออกลูกกลางลำต้นนะ ฮะต้นกล้วย ออกลูกกลางลำต้นอยู่หลังศาลหมู่บ้านบัวทองธานี นะส่วนร้านแสงตะวันเมี่ยงปลาเผาอยู่ฝั่งนู้นครับ แสงตะวันเมี่ยงปลาเผาอยู่ฝั่งนู้น นะนู่นครับ อ่าห่างห่างกันออกไปประมาณสัก อ่ายี่สิบเมตรสามสิบเมตรนะ ยี่สิบยี่สิบเมตรนี่แหละ นะ จะอยู่ฝั่งนู้นศาลจะอยู่ฝั่งนี้ฮะแล้วก็ต้นกล้วยก็จะอยู่หลังศาลนะครับขอบคุณมากนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะฮะ นี่ฮะถ่ายให้ดูตอนจบแทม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  นะ หลังศาลพระพรหมหมู่บ้านบัวทองธานีครับ ใกล้กับร้านเมี่ยงปลาเผาแสงตะวัน เมี่ยงปลาเผาครับขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีครับ